ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอังคารนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของปุตตะ ภพปุตตะตรงนี้ถือว่าเป็นภพเรือนที่จะทำให้คุณเองมีความสุขเป็นอย่างดีมีการขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณนั้นมีความก้าวหน้าเติบโตและก็มีการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษคนไหนนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์การที่จะประสบความสำเร็จดีขึ้นหรือเรียกได้ว่าคุณก็จะได้รับโอกาสตรงนั้นดีมากๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเรียกว่าทุกๆการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างได้จุดลงตัวค่อนข้างได้รับความสำเร็จที่ดีกันเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งนะครับพอหลังจากในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปเรื่องราวของดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนั้นก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ก็ยังได้ติดตำแหน่งที่เรียกว่าอิทธิพลของชาวราศีเมษยังติดอุดมเกณฑ์อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นต่อให้เขาจะหลุดจากปุตตะแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นอริก็จริงแต่ว่านะครับมันก็ยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่ฉะนั้นมันก็ยังเป็นลักษณะของการที่จะฝ่าฟันต่อสู้หรือนะครับสามารถที่จะก้าวผ่านกับอุปสรรคต่างๆไปจนได้นั่นเองแต่เรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดคุณคาดหวังจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่ขับเคลื่อนในชีวิตที่ประสบความสำเร็จไร้ซึ่งในเรื่องราวของอุปสรรคต่างๆก็รีบเร่งก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วกันครับเพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด อาจจะทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษนั้นอาจจะดูเหนื่อยหน่อยยากมากกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมษสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นับได้ว่าเป็นงานของคุณที่ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดวงดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นได้โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศเพราะฉะนั้นความหมายของการที่เรียกว่าดวงดาวการงานโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษเรื่องการงานนั้นอาจจะมีจุดของความอึดอัดอาจจะมีจุดของการกดดันเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่นั่นเองแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นลักษณะที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นพร้อมที่จะขยับพร้อมที่จะขับเคลื่อนพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันให้มันผ่านไปได้หมดทุกอย่างนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับตัวของคุณเองนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่ดูวุ่นวายหน่อยหรือดูแล้วยากๆนิดนึงในช่วงจังหวะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปเพราะช่วงเวลานั้นเหมือนที่บอกไปเลยล่ะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นได้โคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของความเป็นอริเกิดขึ้นมันก็ทำให้ในเรื่องราวของงานของคุณนั้นอาจจะมีความอึดอัดได้เจอกับศัตรูคู่แข่งในเรื่องราวของทิศทางการงานเข้ามาให้ชาวราศีเมษเองอาจจะมีความตึงเครียดหรือตึงมือเกิดขึ้นได้อยู่แต่นั่นแหละครับความหมายของอุดมเกณฑ์ยังไงในเรื่องการงานอาจจะดูวุ่นวายสักนิดนึงแต่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคุณนั้นยังไงมันก็ผ่านไปได้แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวการเงินของชาวราศีเมษนั้น นับว่าอยู่ในจุดที่ดีกันมากๆกันเลยทีเดียว เพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับการที่จะบอกว่าชาวราศีเมษในเดือนนี้ แม้งานอาจจะดูเหนื่อย แม้งานอาจจะดูยาก แต่ในเรื่องการเงินของคุณนั้น ถือว่าปังๆรัวๆรวยๆนะครับกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าชาวราศีเมษในเดือนนี้ การเงินของคุณนั้นจะมีเงินเยอะเงินมาก คุณคาดหวังเงินอะไรก็แล้วแต่จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่คุณคาดเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว เรียกได้ว่านะครับชีวิตของชาวราศีเมษในเดือนนี้นั้น ในเรื่องการเงินคุณจะหยิบจับอะไรก็ล้วนแล้วแต่ได้เงินได้ทอง ได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินทั้งสิ้น ใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต ความสำเร็จก็รอคอยคุณอยู่เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของคุณถือว่าโดดเด่นเป็นสง่ากันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณก็เช่นเดียวกันครับเรียกได้ว่าดาวศุกร์จะเป็นดาวประจำตัวของภพเรือนทั้งสอง ดาวศุกร์จะมาจากทั้งภพเรือนกดุมภะหรือเรือนเงิน และก็ดาวศุกร์จะมาทั้งจากภพเรือนของความรักของคุณด้วย เรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับยังโคจรด้วยตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นั่นหมายความว่าครับเรื่องทิศทางการเงินของคุณนั้น ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ ยังมีความสำเร็จได้มากๆเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับทิศทางของความรักของคุณนั้น ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ ยังมีความสำเร็จที่จะทำให้ความรักของคุณเจริญเติบโต มีความก้าวหน้า มีความชื่นมื่น ใครคาดหวังการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความรัก ให้มันเติบโตขึ้น ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะอัปเกรดชีวิตรักของคุณได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ ส่วนคนที่โสดอยู่ก็เช่นเดียวกันครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียว ที่คุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตั้งแต่ในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ช่วงจังหวะนั้นดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนปุตตะ เกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถือว่าโดดเด่นมากๆ ขณะที่ดาวความรักของคุณนั้นโคจรด้วยตำแหน่งเกษตราธิบดี เรียกได้ว่าเรื่องราวของความรักใครคาดหวังเกี่ยวกับการเริ่มต้นความรักใหม่ ใครคาดหวังในทิศทางของการที่จะจะสละโสดเกิดขึ้น หรืออยากจะคบหากับใครในช่วงเวลานี้ นับได้ว่าอยู่ในจุดที่ลงตัวกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าจะสามารถมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นเป็นสง่ามีราศีกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษนับว่ามีความสำเร็จที่ดีมากๆ ประสบความสำเร็จในระดับสูงกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ ในเรื่องการงานอาจจะมีเกณฑ์การแก้ไขปัญหาก็ค่อยๆสู้กันไป ค่อยๆคลี่คลายกันไป อุปสรรคอาจจะเกิดบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้หมดนั่นเอง ส่วนในเรื่องความรักก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วครับเพราะเหมือนที่บอกไปเลยครับว่าความรักของคุณนั้นอยู่ในจุดที่โดดเด่นมาก แล้วก็จะอยู่ในจุดที่เรียกว่าใครที่ยังโสดอยู่คุณก็พร้อมที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นนั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ